สวัสดีครับ อัปเดตสภาวะอากาศกันครับพี่น้องเช้ามืดวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยภาพที่ทุกท่านเห็นก็เป็นแนวคำตอบของพี่น้องท่านหนึ่งนะฮะถามเข้ามาว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เท่านั้นใช่ไหมฮะ ที่จะทำให้ฝนตกดีฮะซึ่งผมเห็นว่าคำถามนี้น่าจะมีประโยชน์กับ เอฟ ซี ใหม่ๆก็มาตอบกันในคลิปเลยนะฮะจริงๆแล้วเรื่องนี้ผมก็เคยตอบไปนะฮะแต่ผมจำไม่ได้แล้วมันนานมากนะฮะหลายปีแล้วก็เลยถือว่านำมาทบทวนใหม่สั้นๆอีกสักครั้งนะฮะความเห็นส่วนตัวของผมเลยฮะตอบเลยครับ ลมที่พัดพาความร้อนเนี่ยฮะนำฝนเข้ามาตกได้ดีมีน้ำมีเนื้อเยอะเหมาะสมกับลักษณะพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทยเรานะฮะเน้นย้ำนะครับในกรณีที่กระแสลมนั้นมีสปีดการพัดที่แรงดีเท่ากัน นั่นก็คือลมประจำฤดูร้อนครับ ซึ่งเป็นลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้และทิศใต้หรือเราเรียกสั้นๆว่าลมใต้นั่นเองนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าลมประจำฤดูที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงใต้และทิศใต้นั้นเขาก็พัดผ่านนะฮะพัดผ่านทะเลซึ่งเนื้อลมก็อมความร้อนความชื้นเช่นเดียวกันนะฮะกับลมเซาเวส และที่สำคัญเมื่อลมมีกำลังแรงขึ้นนะฮะเร่งสปีดเข้าไปฮะจนเกิดการพัดสอบกันในกระแสอากาศยกตัวขึ้นในพื้นที่ประเทศไทยของเราได้นั้นก็จะได้ฝนดีเกือบทั่วทุกพื้นที่ในทุกภาคนะครับเนื่องจากอะไรครับพี่น้องก็เนื่องจากเห็นไหมครับเห็นภาพไหมครับทางลมส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกขวางไว้ด้วยเทือกเขาสูงแหว่งแหว่งว้าวๆนั่นเองทำให้ ทำให้มันตกไม่เต็มพื้นที่ใช่ไหมพอไม่มีไอ้นี่ขวางแล้วมันก็เต็มพื้นที่เหมือนกับลมที่มาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองฮะอันนั้นน่ะไม่เต็มพื้นที่เท่าไหร่เพราะบางส่วนมันก็ติดเขาเห็นไหมครับ layout ลมมันผิดกันนะฮะมาถึงตรงนี้ก็ต้องมีพี่น้องสงสัยแล้วนะครับว่าอ้าวแล้วทำไมฤดูร้อนนะฮะของเราถึงมีฝนน้อยละใช่ไหมครับ ก็ต้องกลับไปดูที่ผมเน้นย้ำในข้างต้นว่ากรณีกระแสลมนั้นต้องมีสปีดลมแรงดีนั่นเองพี่น้องนั่นก็คือเท่าไหร่ครับยี่สิบหกนอตหรือ สี่สิบเก้าถึง สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป เพราะลมล่างชั้นฐานเมฆที่มีความเร็วลมระดับนี้ฮะจะสามารถสร้างฝน อัตโนมัติได้เลยนะฮะเพียงแค่พัดสอบกับลมท้องถิ่นโดยไม่ต้องอาศัยชนปะทะหน้าเขานั่นเองครับ ซึ่งในฤดูร้อนของเรานะอารมณ์ประจำฤดูนั้นมันมักจะเป็นยังไงครับพี่น้องก็พัดด้วยกำลังอ่อนเป็นส่วนใหญ่นั่นเองครับความร้อนความชื้นที่ติดติดมากับพื้นลมนั้นเข้ามาถึงพื้นที่เลยไม่ค่อยมีความสามารถในการยกตัวเป็นฝนได้ฮะจากลมพัดสอบกันมันจึงน้อยนะฮะส่งผลให้พื้นที่บ้านเรามีแต่อะไรครับ ความร้อนความชื้นสะสมอมไว้อยู่ฮะจึงทำให้ฤดูนี้มีอากาศร้อนโดยทั่วไปนั่นเองพี่น้องซึ่งฤดูร้อนนั้นนะฮะก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะฮะที่จะมีฝนตกบ่อยได้ก็คือจากไหนครับก็คือจากมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงจากด้านบนแผ่ลงมาไล่ช้อนความร้อนชื้นให้ยกตัวขึ้นไปให้กลายเป็นฝนนั่นเองครับ ส่วนใหญ่ฝนก็จะมาจากฤดูร้อนก็แบบนี้ผิดกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ใช่ไหมฮะที่พัดในฤดูฝนซึ่งเขามักจะมี speed ความเร็วลมที่มีกำลังแรงเป็นระยะระยะฮะต่อเนื่องฮะ อันนั้นเหตุเพราะว่าเนื่องมาจากว่าในฤดูฝนนะฮะทางตอนบนหรือทางด้านขวาของประเทศไทยเรานั้นมักจะมีปัจจัยการเกิดขึ้นของตัวล่อเป้าครับพี่น้องให้กระแสลมวิ่งเข้าหาอย่างเช่นอะไรครับพี่น้องหย่อมความกดอากาศต่ำทางเวียดนามตอนบนหรือร่องมรสุมที่เกิดขึ้นเวลามันพาดผ่านเชื่อมระหว่างเมียนมากับเวียดนามหรืออะฮะประจำเลยฮะร่องมรสุมแล้วก็รวมไปถึงพายุฮะที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้และแปซิฟิกด้วยนั่นเอง ที่สามารถเหนี่ยวนำกระแสลมเซาเวสให้แรงขึ้นต่อเนื่องเป็นระยะระยะนั่นเองโดยฤดูร้อนไม่มีปัจจัยนี้ครับพี่น้อง ลมประจำฤดูเลยไม่ค่อยมีแรงฮะก็เอามาฝากกันครับกลับมาดูสภาวะอากาศในวันนี้ฮะเริ่มกันที่แนวพัดของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ชั้นฐานเมฆวันนี้ก็ปรับลดกำลังลงนะพี่น้องแต่ยังคงพัดด้วยกำลังปานกลางและค่อนข้างแรงในบางพื้นที่ ปกคลุมในทุกภาคของประเทศไทย โดยในช่วงบ่ายค่ำฮะปรับทรงยกเฉียงยกล่องขึ้นไปดังนั้นพื้นที่ส่วนใหญ่ทางตอนบนนะฮะวันนี้เนื่องจากกระแสลมมันความแรงมันลดลงปริมาณฝนตกก็จะน้อยลงกว่าเดิมนะฮะจากลมมรสุมอ่อนนั่นเองในขณะที่การเคลื่อนไหวของกระแสลมบนวันนี้ทางตอนบนของประเทศไทยเราพัดด้วยกำลัง อ่อนๆนะพี่น้องจากเมื่อวานนะฮะ อีกแล้วฮะแทบไม่เคลื่อนเลยนะฮะเลยเห็นพื้นพื้นสเกลสีฟ้านะมาออกเข้มเลยทีเดียวเห็นไหมครับอ่อนกว่าเดิมและที่เพิ่มเติมก็คือแนวพัดในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้ลมบนขยับเข้ามา convergence หรือพัดบรรจบสอบกันนะฮะเกิดการเหนี่ยวนำกระแสอากาศด้านล่างมากขึ้นในพื้นที่เลยฮะแถมพัด พัดหากันด้วยนะครับกำลังปานกลางซะด้วยเป็นสีเขียวเห็นไหมครับฉะนั้นพื้นที่ภาคใต้ในวันนี้มีฝนชุกเพิ่มขึ้นนะฮะในวันนี้พี่น้องพี่น้องก็มองง่ายๆฮะแนวพัดของลมบนนั้นวันนี้ง่ายๆก็คือตามลูกศรเลยครับลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้สภาวะ การยกตัวของอากาศทางตอนบนจะขับเคลื่อนด้วยลมมรสุมล่างเป็นส่วนใหญ่ครับพี่น้องในวันนี้โดยเหนือบนนั้นฝนก็จะกระจายตัวดีมากกว่าเมื่อวานเล็กน้อยนะพี่น้องจากอะไรครับจากแนวกดของลมบนที่แทงลงมานั้นมันลดลงหรือหายไปเองนะฮะวันนี้ไม่มีแนวกดของลมบน ดังนั้นตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ดูทรงฝนแล้ววันนี้น่าจะเป็นฝนเล็กน้อยกระจายในหลายจังหวัดนะครับพื้นที่พี่น้องภาคเหนือนะครับแต่ก็ไม่เต็มพื้นที่ในทุกจังหวัดเลยฮะตกส่วนใหญ่ได้ก็บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นะฮะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ก็ได้บริเวณจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูนะครับ ภาคกลางนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสาครนะฮะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในขณะที่ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองและจังหวัดตราด นะไปดูภาคใต้นะวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่โดยอาจตกได้เล็กน้อยบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์นะฮะอาจจะเป็นเล็กน้อยหรือไม่ตกก็ได้นะ <laughs> สองจังหวัดนี้แนวสอบมันมายังยกไม่ถึงนะแล้วก็มีฝนได้ในระดับปานกลางขึ้นไปได้นะฮะในจังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังสตูลพัทลุงสงขลา ปัตตานีนราธิวาสนะฮะสำหรับสปป.ลาวเพื่อนบ้านก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ตกได้ในแขวงบ่อแก้วหลวงน้ำทาไซยบุรีนะฮะเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์และก็บริคำไซ คลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูงหนึ่งเมตรโดยที่อันดามันคลื่นสูงสองเมตรสวัสดีครับ